สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีแฟนๆรายการช่อง adisorn sakonnakhon นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงคาถาบูชาองค์พญานาคราชนะครับ องค์พ่อปู่ยศสุวรรณนาคา องค์แม่ย่าประภาเกตนาคินนะครับ ที่ตลาดน้อยลุงพลป้าแต๋น บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งก็มีประชาชนจากทั่วประเทศนะครับ ได้มาสักการะบูชาองค์พ่อปู่นะครับ ณ สถานที่แห่งนี้เป็นจำนวนมากนะครับ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีโอกาสมานะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็สามารถสวดตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นตั้งนะโมสามจบนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเรนะ ชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคา มหาราพัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะ ชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคา มหาราพัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสกาเรนะ ชัยยะชัยยะยศสุวรรณ ราชานาคา มหาราพัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ จากนั้นก็ให้ เอฟ ซี รายการนะครับ ขอพรได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณแฟนๆรายการที่เข้ามารับชมกันนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ขอเรียนเชิญที่ตลาดน้อยลุงพลป้าแต๋นนะครับ สวัสดีครับ